안녕하세요 ตอนนี้เราจะไปสนามเอ่อสกีรีสอร์ทกันค่ะ อันนี้แขกได้รับเชิญออกไปค่ะ ออกไป ออกไปค่ะ
안녕하세요
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเอ่อสกีแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี KissKiss เวอร์ชัน Hyuniversal ศูนย์หกศูนย์หก กันที่นู่นนะคะ ติดตามดูว่าจะเป็นยังไง น่ารักมากน้อยแค่ไหน
Oh yeah. 君だけ Like a star 探し歩いてた。きっと運命だろう。 Nothing's better 君に会いたくて早くなる足取り。こんなにも嬉しいんだ。今までの僕とまるで違うよ。君がいる。 Oh I won't stop I'm loving you 終わらない夢空に描いてゆこう To love with you 君が微笑むだけで Magic for us Kiss kiss I want you Kiss kiss 甘い Kiss kiss Oh baby baby I wanna Kiss kiss I need you Kiss kiss 二人 Kiss kiss Oh baby baby 二人は Like a dream 物語のように出会い始まったこの Love Story 街に出ればほら思い出してばか
สวัสดี
ระวังรถ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมียงดงกันนะคะ
สวัสดีค่ะ 안녕하세요
อากาศอากาศตอนนี้เป็นกี่องศา
นีดารอบเก้าองศาค่ะ ชิวชิว
ชิวชิว
วันนี้เรามาทำอะไรบ้างคะ
เอ่อเดี๋ยวมาช้อปปิ้งเราก็เดี๋ยวจะไปส่งอูดีฮอนจุงค่ะ
โอเคค่ะ ดูควายออกปาก ออกมาเห็นไหมเหม็นหน้าเหรอ หมุนกล้องไปทางนู้นหน่อย ทางนี้ อันนี้คือสมาชิกนะคะที่เราไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายยองเซโย ตอนนี้เราอยู่กันที่เมียงดงเหมือนเดิมนะคะ
ถ่ายวิดีโอเหรอถ่ายรูปฉันก็ยิ้มอยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้เรา อ่ะ คุยเลยค่ะ Action
จะย้ายไปอยู่บางอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ 안 녕 하 세요 คุไอคิมอิมนีดา
안 녕 하세 요
ตอนนี้อยู่ที่ร้านวุ้นเส้น
โยกตามด้วย
หรือง่ายๆก็คือจิมดักค่ะ วันนี้เรามากินเฮมูจิมดักกับเอ่อกับกับ
สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์คนมาเตียนคนมาเตียน
โกกีจิมดักค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนที่มากินนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า สวัสดีค่ะ 안녕하세요
안녕하세 요
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แก้มฟองอิมิดา
มาจากไหนคะ
เทกุค่ะ
เอ่อวันนี้มาที่นี่รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
เทบัก
เคบับเคบับค่ะ
อร่อยมากค่ะอ๋อเทบักค่ะ
เคบับค่ะ
เทบักค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้กินอะไรไปบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ กินวุ้นเส้นค่ะกับวุ้นเส้นแล้วก็วุ้นเส้นค่ะเพราะสองจานเหมือนกันเลย
อ่ะอร่อยไหมคะอร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยน้ำตาไหลเลยค่ะ
ราคาติดจะแพงไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเพราะว่าจานค่อนข้างจะใหญ่ก็เลยแบบ
ถามถามว่าถามว่าไปอัดถึงตรงนั้นได้ยินเสียงเราเหรอคะ
ได้ยินค่ะของมันดีค่ะแพงค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อของแพง
ก็
ของแพง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
ของแพงค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินทางไปสู่ที่อื่นนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณคุณแก้มป่องมากค่ะขอบคุณค่ะคำสมิดาค่ะ
เรา
จบรายการด้วยค่ะ
เอ๊ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่สนามบินคิมโปนะคะ ที่สถานที่ต่อไป พบกันใหม่ช่วงหน้าสวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้กลับมาฮงแดเราจะไปกินหมูย่างเกาหลีต้นฉบับกัน หนาวมากอากาศแค่ลบแปดเท่านั้นชิวๆชิวๆถอดถุงมือออกเดินเถอะ
ถามผู้ร่วมทริปเร็วมีมีผู้ร่วมทริปเร็ว
เดี๋ยวเราจะถามคนข้างหลัง ว่าอันนี้อากาศเป็นไงบ้าง
สัมภาษณ์หน่อยค่ะระวังรถขวา
ระวังรถค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่เขมรไม่มีค่ะ
ไม่ไม่ ไม่ทราบมาจากไหนกันคะ
สัมสัมภาษณ์เลยค่ะตามเก็บดารานี่ตรงนี้เลยฮงแดคนนี้ค่ะคนนี้อ้อมกอดฮงแดคือคนนี้ค่ะคนนี้ค่ะคนนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์เขาหน่อยว่านั้นเขาโดนกอดตรงไหนคะวันนั้นโดนตรงไหน
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงอ๋อไม่ใช่ตรงนี้โซนไหน
นี่แหละแถวๆนี้แหละแต่ไม่ใช่ตรงนี้
คนนี้ผู้คนนี้คือภูโตสวัสดีสัมภาษณ์ภูโตหน่อยเร็วสัมภาษณ์ภูโตหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไง
อ่าครูโตค่ะ ซอยนี้ ฝาก message ให้ฝาก message ปีใหม่ให้กับชาวยานของเราหน่อยค่ะ
안녕하세요 สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
จบค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ไม่เขาไม่มีอะไรจะพูดแล้วเดี๋ยวเราไปหาหมูย่างเกาหลีกินกัน
โอเค
เจอกันทริปหน้าค่ะ
action
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองหมีค่ะ เมืองหมี Bear Town หลังจากที่มาถ่าย เอ็ม วี KissKiss กันไปแล้ว
เออว่ะ แบร์ทาว
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอ่า KissKiss เวอร์ชัน Hyuniversal ศูนย์หกศูนย์หก นั้นจะ on air วันไหนและได้รับผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อากาศที่เอ่อน่าจะต่ำกว่าลบสิบห้าชิลมาก ถอดถอดถุงมือเดินได้แต่ว่าไม่ถอดเพราะว่าให้เกียรติสถานที่นิดนึง
ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นนักข่าวเลยจริง
จบ
ๆกินมันใกล้มายังสามสิบนาทีอะ
อันนี้เป็นคนจีน
No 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 he she เอ่อ where come from คะ
เวียดนาม
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เย่ฟิลิปปินส์ so where you come from คะเขาเขาไม่ค่อยเข้าใจภาษาสื่อสารสากลเท่าไหร่ค่ะเชิญทางนี้ สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
มาจากดาวเอเลี่ยนค่ะ
เอา yeah baby
หนาวค่ะ หนาว
ปิดรายการ
บ๊ายบาย
Give me, give me all your loving and let me.